สิบ แก๊งมาเฟียจากทั่วโลกที่โหดสัตว์ อันดับที่ สิบ ยากุซ่า พวกยากุซ่าดังๆ จะได้ลงข่าว gossip ในหน้าหนังสือพิมพ์ ราวกับว่าเป็นเซเลบดีนี่เอง อยากเช็คว่าใครเป็นยากุซ่า สังเกตได้จากยูนิฟอร์มสีดำล้วน และปลายนิ้วก้อยด้วนๆ อันดับที่ เก้า Eighteen Street Gang มาเฟียแก๊งนี้รู้จักกันในนาม แก๊งเด็กนรก เพราะมาเฟียแก๊งนี้จะรับสมาชิกตั้งแต่รุ่นอนุบาลและประถม เพื่อนำไปปั้น ฝึกฝีมือตั้งแต่เยาว์วัย อันดับที่ แปด Hell Angel Hell Angel หรือในภาษาไทยที่แปลว่า เทวดาซาตาน เป็นคลับของนักบิดฮาร์เลย์เดวิสัน ที่มีสมาชิกแพร่หลายไปทั่วอเมริกา ขึ้นชื่อในเรื่องของความรุนแรง อันดับที่ เจ็ด Russian Mafia ที่มาของคำว่าโหดสัตว์รัสเซีย น่าจะมีข้อมูลมาจากแก๊งมาเฟียรัสเซียแก๊งนี้ ที่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ระบุว่าเป็นกลุ่มมนุษย์ที่โหดร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ อันดับที่ หก มันคิกี้ แก๊งมาเฟียโคตรอันตรายจากแอฟริกา นามว่ามันคิกี้ องค์กรประกาศตัวว่าเป็นมากกว่ากลุ่มก่ออาชญากรรม คือเป็นเหมือนกับศาสนาของชาวเคนยา อันดับที่ ห้า มอนทรีออลมาเฟีย เดริสุโต หลังจากชัยชนะจากสงครามมาเฟียกลางเมือง ในแคนาดาปลายยุค เจ็ดสิบ ต้องสูญเสียสมาชิกระดับแกนนำที่ถูกตำรวจจับกุม และถูกลอบสังหารโดยคู่อริไปเป็นจำนวนมาก อันดับที่ สี่ Chinese Triad หรือสามพยัคฆ์แดนมังกร เป็นองค์กรมาเฟียลับอยู่ในฮ่องกงและจีน ทางการสหรัฐรายงานว่า แก๊งมาเฟียแก๊งนี้ รับจ้างพาคนผิดกฎหมายเดินทางเข้าสหรัฐ อันดับที่ สาม D Company แก๊งนี้เลวยิ่งกว่าเลวคอมพานีซะอีก มาเฟียอินเดียปากีสถานแก๊งนี้นำทีมโดย ดาวูด อิบราฮิม อันดับที่ สอง มาราซันวาทูซาหรือ เอ็ม เอส สิบสาม เป็นมาเฟียแก๊งใหญ่จากอเมริกาเหนือ เม็กซิโก มีชื่อเสียงลือลั่นในเรื่องของการใช้ความรุนแรง ใช้เลื่อยไฟฟ้าเป็นอาวุธไม้ตาย อันดับที่ หนึ่ง Sicilian Mafia ที่สุดของมาเฟียยุคคลาสสิก ต้นฉบับหนังมาเฟียอมตะอย่าง The Godfather แก๊งมาเฟียซิซิเลียน เป็นต้นแบบของมาเฟียหลายๆกรุ๊ป